ตำรวจทางหลวงห้า กองกำกับการหนึ่ง ส่วนที่กำลังตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์และกองปราบปรามเข้าสกัดจับขบวนการลักลอบขนแรงงานผิดกฎหมายบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดพื้นที่อำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรหลังได้รับแจ้งเบาะแสการลักลอบขนแรงงานจากภาคเหนือเข้าสู่พื้นที่ภาคกลางเจ้าหน้าที่เรียกตรวจรถต้องสงสัยสามคันด้วยกันค่ะคือรถเก๋งทะเบียนกหหนึ่งเจ็ดสี่หกเชียงใหม่รถตู้ทะเบียนนจหกเก้าสองแปดเชียงใหม่และรถยนต์กระบะทะเบียนยมเจ็ดเก้าห้าแปดเชียงใหม่หลังพบขับตามกันมาด้วยความเร็วสูงและบรรทุกหนักผิดปกติตรวจค้นภายในพบแรงงานสัญชาติเมียนมาผิดกฎหมาย ยี่สิบแปด คนจากการสอบสวนผู้นำพา สาม คนคือนายไซชุนเมียงนายจายหนองเคอและนายสุขแก้วสุขเจริญทราบว่าแรงงานกลุ่มนี้ลักลอบเข้าเมืองผ่านเส้นทางธรรมชาติโดยเสียค่าหัวให้นายหน้าคนละ แปดพันห้าร้อย บาทขณะที่นายสุขแก้วหนึ่งในผู้นำพาสารภาพว่ารับจ้างขนแรงงานจากเชียงใหม่มาส่งที่พิจิตรทำมาแล้ว ห้า ครั้งทั้งหมดจึงถูกนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรวชิระบารมีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ